The Bustling World จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมจากผู้พัฒนาสัญชาติจีนที่มีกระแสตอบรับค่อนข้างดี ถ้าเราวัดจากยอดวิวรวมกันในช่องทางต่างๆ ที่มีผู้ชมรวมกันหลักล้านวิวนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราดูรายละเอียดจาก trailer ส่วนตัวผมที่เข้าไปดูในช่วงแรกเอาจริงๆผมเฉยๆนะ เพราะรู้สึกว่า detail มันก็จะคล้ายๆกับเกมสร้างเมืองเกมอื่นของผู้พัฒนาจากประเทศจีน ที่เคยวางจำหน่ายในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แต่ทว่าพอเราดูไปเรื่อยๆจนจบผมกลับพบว่าไฮไลท์ของเกมจะอยู่ในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอซะมากกว่า เพราะมันจะโชว์ระบบการเล่นของจริงให้เราได้เห็นว่าผู้เล่นสามารถทำอะไรและเป็นอะไรได้บ้างในเกมนี้ ท้ายสุดพอดูจบผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมเมอร์จำนวนไม่น้อยจึงให้ความสนใจ The Bustling World มันจึงเกิดวิดีโอนี้ขึ้นมานั่นเองครับ The Bustling World พัฒนาโดยบริษัท Five Wu Game เข้าใจว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกของทางค่ายนะครับ ตัวเกมวางระบบให้มาเป็น Open World Role Playing Game ที่มี setting อยู่ในประเทศจีนเมื่อครั้งอดีต โดยผู้สร้างเกมต้องการให้เกมนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ มอบอิสระให้กับผู้เล่นในการเลือกวิถีการเล่นของตัวเองครับ แก่นใจความสำคัญของระบบ gameplay จะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อสำคัญ ซึ่งประกอบด้วยข้อที่ หนึ่ง Open World ที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ ผู้พัฒนาบรรยายว่าผู้เล่นจะสามารถสำรวจโลกภายในเกมที่มีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทั้งสถานที่และก็วัฒนธรรม บนงานศิลป์ที่สร้างขึ้นมาด้วย art style แบบ Hand Painting กับมุมกล้องในมุมมอง Isometric ที่สามารถหมุนไปมาได้ครับ สอง คือระบบการเล่นที่จำลองการใช้ชีวิตที่ผันแปรไปได้ตลอดเวลา ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเกม อาร์ พี จี ทั่วไปจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นเส้นตรง หรือว่ามีแกนหลักเอาไว้เสมอ แต่ว่า The Bustling World จะเน้นย้ำถึงความสามารถในการตัดสินใจ และการปรับแต่งตัวละครของผู้เล่น ระบบจะเชื้อเชิญให้เกมเมอร์ได้เลือกเล่นบนเส้นทางชีวิตที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์ม การค้า การทูต หรือว่าการทำสงครามครับ อิสระที่เกมมอบให้จะเป็นพื้นฐานของการเล่นเกมนี้ทำให้ผู้เล่นสามารถเดินทางตามความปรารถนาของตนเองได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ สาม Dynamic เอ็น พี ซี Interaction The Bustling World จะพัฒนาขึ้นมาพร้อมกับ เอ ไอ ขั้นสูงที่ช่วยให้ตัวละคร เอ็น พี ซี สามารถตอบสนองต่อการกระทำของผู้เล่นได้อย่างสมจริง ทีมสร้างเขาอ้างว่า เอ็น พี ซี จะมีชีวิตและก็พลศาสตร์ทางสังคมเป็นของตนเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ได้รับอิทธิพลมาจากการตัดสินใจของผู้เล่นด้วย ฉะนั้นถ้าตีความจากข้อนี้มันเหมือนผู้พัฒนากำลังจะบอกว่าทุกๆการตัดสินใจของเราจะไม่ได้มีผลแค่ตัวละครของเราเท่านั้น แต่ว่าจะส่งผลกระทบต่อโลกในเกมด้วยนั่นเอง ข้อที่ สี่ ระบบการสร้างอาคารและก็การ craft item ผู้เล่นสามารถสร้างโครงสร้างของตนเองจากชิ้นส่วนที่มีมากถึง สองพัน ชิ้น เกมยังมีตัวเลือกสิ่งประดิษฐ์ในยุคก่อนให้เลือกใช้มากมายนะครับ ทำให้เราได้ประสบการณ์การก่อสร้างที่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังยึดมั่นอยู่บนความถูกต้องทางประวัติศาสตร์และก็ความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกัน ข้อที่ ห้า ตัวเลือกเส้นทางชีวิตหลายแบบ ข้อนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่าผู้เล่นสามารถดื่มด่ำไปกับการประกอบอาชีพต่างๆ เช่น farmer พ่อค้า ผู้นำทางทหาร หรือว่านักการทูต ซึ่งแต่ละบทบาทก็จะมอบประสบการณ์การเล่นไม่เหมือนกัน เช่นการเป็นพ่อค้าก็จะต้องดูแลกิจการให้ดำเนินไปได้ หรือถ้าเราโตไปเป็นนายพล การบัญชาการกองทัพและการมีส่วนร่วมในกลยุทธ์ทางการทหาร ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำและข้อที่ หก นะครับ กิจกรรมทางสังคมและความบันเทิงภายในเกม นอกเหนือจากระบบการเล่นหลัก The Bustling World จะมีมินิเกมและก็กิจกรรมยามว่างหลายแบบที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมกับ เอ็น พี ซี โดยการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การสร้างพันธมิตร หรือว่าอาจจะสร้างความวุ่นวายก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมก็ยังมีอัปเดตให้เพิ่มเติมจากทาง X ของผู้พัฒนาด้วยครับ โดยจะแบ่งออกเป็น เจ็ด หัวข้อตามนี้ ข้อที่ หนึ่ง The Bustling World จะมีความหลากหลายของกิจกรรมที่นำเสนอให้กับผู้เล่น ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นถูกสร้างและประกอบขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่วิถีชีวิตและก็ชะตากรรมของคนธรรมดาคนหนึ่งไปจนถึงการสร้างเมือง ลองคิดดูสิว่าคุณจะบริหารจัดการยังไงเมื่อมีคนจำนวนมากมาอยู่ร่วมกัน ผู้พัฒนาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ว่า ตัวเกมของเราจะมุ่งเน้นไปที่การเดินทางของบุคคลหนึ่งในฐานะของ Open World Sandbox อาร์ พี จี เมื่อคุณเล่นจนพัฒนาตัวละครของตัวเองไปสู่การเป็นเจ้าเมือง การสร้างเมืองและการล้อมเมืองจะเริ่มต้นขึ้น จุดที่แตกต่างจากเกมสร้างเมืองอื่นๆ ก็คือ ในด้านของการบริหารเมืองเราจะไม่ได้ใช้มุมมอง God View ที่เสมือนพระเจ้ามองลงมาจากเบื้องบน แต่ว่า The Bustling World จะคงสภาพมุมมองของผู้เล่นคนเดิมที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนั้น ข้อที่สองนะครับจะเป็นคำถามที่ถามไปยังทีมพัฒนานะครับว่าการที่ทีมสร้างเป็นทีมขนาดเล็ก มันเป็นเรื่องท้าทายมากแค่ไหนที่จะต้องออกแบบเกมอย่าง The Bustling World ผู้พัฒนาเขาก็ตอบมาว่ามันค่อนข้างท้าทาย เมื่อเปรียบเทียบกับนวัตกรรมทางกราฟิกในปัจจุบัน หรือว่าโครงสร้างการเขียนโปรแกรมมานะครับด้านการออกแบบถือว่าเป็นความยากที่สุดและสำคัญที่สุด เราได้ผ่านการออกแบบเกมมาอย่างน้อย สิบ เวอร์ชันเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้เล่นรู้สึกหลงทางจากโลกของเกมที่อยู่ในบริบทของ Sandbox โดยเราจะกระตุ้นให้ผู้เล่นค้นพบกลไกต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยงระดับของกลไกภายในเกม แต่ในขณะเดียวกันก็จะยังให้ประสบการณ์การเล่นที่ดี และก็มีความลึกซึ้งมากพอ เรามักถูกถามว่าเกมไหนที่ The Bustling World มีลักษณะคล้ายกันมากที่สุด คำตอบสั้นๆที่เข้าใจง่ายที่สุด The Bustling World ก็คือเกมที่เป็นส่วนผสมของเกมอย่าง Stardew Valley The Sims Mount and Blade และก็ Civilization แต่แทนที่จะเป็นการรวมกันที่ชัดเจนของหลายๆแนว เราหวังว่าเราจะสร้างประสบการณ์เกม Open World แบบใหม่ที่พลเมืองทุกคนสามารถปฏิสัมพันธ์กันและกัน ทุกบ้านสามารถเข้าไปได้ เอ็น พี ซี จะตอบสนองต่อพฤติกรรมทุกอย่างของผู้เล่น ยกตัวอย่างเช่นหากผู้เล่นเข้าไปในบ้านในเวลากลางคืนเพื่อขโมยของ เขาจะได้ยินข่าวนี้ถูกประกาศตามท้องถนนในวันถัดไป แล้วก็จะมีประกาศจับที่สำนักงานรัฐบาลเพื่อแจ้งเตือนถึงการมีอยู่ของโจร ข้อที่ สาม คำถามถามว่า ในเกมนี้คุณสามารถพิชิตเมืองได้ ว่าแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในรูปแบบการเล่นหรือไม่ ผู้พัฒนาตอบว่าการเล่นเชิงกลยุทธ์บางอย่างจะถูกนำเสนอ การล้อมเมืองและการสร้างเมืองจะยังคงดำเนินไปในมุมมองของผู้เล่นคนเดียว หลังจากนั้นเมื่อผู้เล่นกลายเป็นเจ้าเมือง ประชาชนจะปรากฏตัว พวกเขาจะย้ายเข้ามาอัตโนมัติ เริ่มสร้างบ้านแล้วก็มีส่วนร่วมในการเกษตร หรือว่าธุรกิจในครอบครัว ประเภทและระดับของประชาชนที่แตกต่างกันก็จะมอบโบนัสที่แตกต่างกันให้กับเมืองของเราด้วยอาทิเช่นถ้าในเมืองของเรามีขุนศึกเข้ามาสร้างคฤหาสน์ของตนเอง มันก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของกองทัพให้กับเราครับ ผู้เล่นยังสามารถเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งในฐานะเจ้าเมือง เพื่อดึงดูดประชาชนระดับสูงให้ย้ายมายังเมืองของเราผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี เหล่านั้นได้ด้วย ในทางกลับกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบอื่นขึ้นในเมือง เช่นการลักขโมย การฆาตกรรม หรือไฟไหม้บ้านของประชาชน มันจะส่งผลทำให้ผลผลิตลดลงครับ แล้วก็ยังทำให้ชาวบ้านย้ายออกจากเมืองของผู้เล่นด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังสามารถป้องกันอันตรายต่างๆ ด้วยการสร้างอาคารที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยให้กับเมืองของเรา เช่นการสร้าง Watch Tower เพื่อป้องกันอัคคีภัย หรือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านก็จะมีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้พวกเขาย้ายออกไปได้ด้วยเหมือนกัน ข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือ การเดินบนถนนหรือว่าการเข้าไปในบ้าน ก่อนและหลังจากการกลายเป็นเจ้าเมืองจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่คล้ายกันจาก เอ็น พี ซี อย่างไรก็ตามถ้าผู้เล่นแสดงพฤติกรรมที่โหดร้าย เอ็น พี ซี จะวิ่งหนีไปด้วยความกลัว แต่หากผู้เล่นทำตัวดี เอ็น พี ซี ก็จะให้ความเคารพและก็ชื่นชมเจ้าเมืองเมื่อพบกัน ข้อที่ สี่ ถามว่าผู้เล่นจะมีโอกาสเลือกเส้นทางของตนเองและสร้างแบบจำลองโลกของเกมตามความดีชั่วของเขาหรือไม่ จะมีผลกระทบอะไรไหมถ้าเราเล่นเป็นคนไม่ดี ผู้พัฒนาตอบว่าเกมนี้ไม่สนับสนุนให้ผู้เล่นเพิ่มความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ดีครับ แม้ว่าข้อจำกัดทางศีลธรรมจะไม่ได้แสดงเป็นตัวเลข แต่เราได้ออกแบบระบบกฎหมายและปฏิกิริยาของ เอ็น พี ซี เพื่อกำจัดวิธีการที่รุนแรงในการเล่นเกมเอาไว้แล้ว ฉะนั้นถ้าผู้เล่นกระทำความผิดในเกม หากมีพยานพบเห็น เขาจะถูกแจ้งจับ และจะเข้าสู่สถานะการจับกุมโดยขึ้นอยู่กับระดับอาชญากรรมที่เราทำ ซึ่งก็จะมีตัวเลือกต่างๆ เพื่อให้เราได้มีโอกาสพ้นจากการจับกุมนะครับ ในความเข้าใจของผมก็คืออาจจะต้องเสียเงินในเกม หรือว่าอาจจะเสียค่าพลังบางอย่างไป เขาอธิบายต่อว่าในกรณีที่ผู้เล่นกลายเป็นเจ้าเมืองไปแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ถูกผูกพันตามกฎหมายของเมืองอีกต่อไป แต่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจะส่งผลโดยตรงต่อความพึงพอใจของประชาชน และพฤติกรรมของ เอ็น พี ซี ที่มีต่อเรา ข้อที่ ห้า ถามว่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเกมนั้นเป็นยังไง เนื้อเรื่องจะเป็นกุญแจสำคัญต่อประสบการณ์การเล่น หรือว่าผู้เล่นจะมีเสรีภาพอย่างต่อเนื่อง ผู้พัฒนาตอบว่า The Bustling World จะไม่มีเนื้อเรื่องหลักครับ ผู้เล่นจะเล่นเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ผ่านแนวทางการเล่นที่ได้กล่าวถึงไปในข้างต้น ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางใดก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัด ในขณะที่ เอ็น พี ซี จะมีภูมิหลัง มีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร มีความชอบและให้การสนับสนุนกับผู้เล่นในแบบของตัวเอง ตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านพนันจะสามารถสอนคุณเกี่ยวกับการโกงได้ ผู้อาวุโสแห่งนิกายดอกทานตะวันจะสามารถช่วยคุณพัฒนาทักษะการขโมย และ เอ็น พี ซี ที่เก่งด้านการผลิตก็อาจจะปลดล็อกโต๊ะทำงานเพิ่มเติมให้กับคุณ เอ็น พี ซี บางตัวอาจจะขัดแย้งกันเอง นั่นทำให้ผู้เล่นจะต้องเลือกเข้าข้าง เอ็น พี ซี คนใดคนหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับพวกเขา ผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางที่ต้องการได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินให้ร่ำรวย การสำรวจโลกเพื่อไขปริศนาค้นหาสมบัติ หรือว่าเดินทางรอบโลกเพื่อต่อสู้ ไม่ว่าผู้เล่นจะเลือกทางไหนนะครับ ผู้เล่นก็จะค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นเจ้าเมือง ผู้เล่นที่ร่ำรวยจะพัฒนาตนเองเพื่อปลดล็อกการซื้อตำแหน่งทางการ ผู้ที่มีจิตใจดีจะปลดล็อกการสละราชสมบัติ และผู้ที่มีทักษะสูงในศิลปะการต่อสู้จะก่อการกบฏ จากนั้นเมื่อกลายเป็นเจ้าเมืองนะครับ ผู้เล่นจะสามารถพัฒนาการผลิตและก็บรรลุชัยชนะทางเศรษฐกิจ คุณจะเลือกหนทางของการพัฒนาทางทหาร เปิดสงคราม และควบรวมเมืองอื่นๆด้วยกำลัง หรือว่าคุณจะเลือกใช้การเจรจาทางการค้า และก็เป็นพันธมิตรกันก็ทำได้หมดเลย คำถามที่ หก จากเทรนด์การทำวิดีโอเกมในช่วงหลัง ที่ศิลปะโบราณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คำถามก็คือคุณได้แนวคิดนี้มาได้ยังไง ผู้พัฒนาตอบว่ามันมีหมวดหมู่ในภาพวาดจีนโบราณที่เรียกว่าการวาดแบบใช้พู่กัน ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีความละเอียดรอบคอบ ซึ่งเราชอบมันมาก มันแสดงถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์จีนโบราณได้เป็นอย่างดี แต่ทว่าสไตล์การวาดลักษณะนี้สามารถแสดงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อวาดในรูปแบบของภาพ สอง มิติ ซึ่งในโลกของเกม ฉาก สาม มิติจะนำมาซึ่งความรู้สึกของการมีส่วนร่วมที่ดีกว่า ดังนั้นเราจึงใช้เวลาหลายปีในการทดลองหาจุดรวมกันระหว่าง สอง มิติและ สาม มิติ โดยใช้โมเดล สาม มิติเพื่อแสดงบนพื้นผิว สอง มิติครับ นอกจากนั้นการแสดงผลเสื้อผ้าในเกมยังเป็นวิธีที่เราใช้นวัตกรรมที่คิดค้นมาอย่างยาวนาน ทำให้เกมสามารถแสดงผลเนื้อผ้าของเสื้อคลุม และก็แขนเสื้อของตัวละครในเกมได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ และคำถามสุดท้ายจะถามว่าเกม The Bustling World จะเป็น Single Player หรือว่า Co-op ผู้พัฒนาตอบว่าเกมของเราสนับสนุนการเล่นแบบ Multiplayer Co-op คุณสามารถเชิญเพื่อนและครอบครัวให้เข้าร่วมกับคุณได้ เมื่อคุณเปิดร้านพวกเขาอาจจะช่วยดูแลบ้าน เมื่อคุณออกสำรวจพวกเขาอาจจะช่วยสร้างเสบียง และเมื่อคุณออกไปทำสงคราม พวกเขาที่ติดตามคุณจะช่วยดูแลเมืองทำให้ประชาชนพอใจและจัดการเมืองบ้านเกิด เอ็น พี ซี บางคนในเมืองยังสามารถกลายเป็นเพื่อน หรือว่าแม้แต่คนที่คุณไว้วางใจได้ด้วย คุณสามารถมอบหมายให้พวกเขาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก หรือมอบหมายงานให้พวกเขาเพิ่มรายได้ในร้านค้า หรือให้พวกเขาเข้าไปจัดการเมืองที่เรายึดมาได้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ฉะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ มันก็เลยทำให้ The Bustling World เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยิ่งรู้ยิ่งอยากเล่นนะ แต่ถ้าว่าณตอนนี้เกมยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายครับ คุณผู้ชมที่ดูแล้วชอบก็กด wishlist เอาไว้ได้นะ หรือว่าถ้ามีข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจไว้ผมมาทำวิดีโอสรุปข้อมูลเพิ่มให้อีกทีสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับกับไอเทมชิ้นนี้เพราะว่าเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานและความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส อาทิเช่น Hover สองจุดศูนย์ รุ่นนี้ครับ ที่ทำจากวัสดุนิตินอลที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ การันตีความปลอดภัย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า กับดีลดีสุดคุ้มรับปีใหม่จาก Advice นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ Apple Product ชิ้นโปรดตัวใหม่ช็อปที่ Advice และ Advice iStore เพื่อนรู้ใจใกล้บ้านลดสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นอกจากนั้นยังมีสินค้า ไอ ที มากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Notebook Printer Advice รับจบให้นะครับ อีกทั้งถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ก็จะสามารถใช้ Code The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ 我再也不敢了，再也不敢了。